ในอดีตกาลณป่าลึกแห่งภูนางงำมีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างสงบสุขพึ่งพาธรรมชาติชาวบ้านเล่ากันว่าในป่าแห่งนี้มีวิญญาณของหญิงสาวตนหนึ่งชื่อนางงำซึ่งเป็นวิญญาณที่หวงแหนผืนป่าแห่งนี้มาก วันหนึ่งมีนายพรานในหมู่บ้านแห่งนี้ชื่อพรานทิมเข้าไปล่าสัตว์ในป่าภูนางงำเขาล่าสัตว์ไปมากมายโดยไม่สนใจคำเตือนของชาวบ้านคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เขาได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังแว่วมา นายพรานทิมเดินตามเสียงนั้นไป จนกระทั่งเขาพบกับหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่กลางป่าเธอใส่ชุดขาวผมยาวปกคลุมใบหน้านายพรานทิมพยายามเข้าไปพูดคุยกับเธอแต่หญิงสาวคนนั้นกลับหายตัวไปในพริบตา หลังจากนั้นนายพรานทิมก็พบกับเรื่องราวประหลาดมากมายเขาได้ยินเสียงคนเดินตามเสียงหัวเราะและเห็นเงาประหลาดประหลาดในป่า จนกระทั่งเขาเสียสติและหายตัวไปในป่าแห่งนั้น ชาวบ้านเชื่อว่าป่าภูนางงำเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และมีวิญญาณของนางงำสิงสถิตอยู่พวกเขาเตือนทุกคนว่าอย่าเข้าไปในป่าแห่งนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตและอย่าทำร้ายธรรมชาติในป่าแห่งนี้ ปัจจุบันยังมีเรื่องราวที่เล่าขานกันถึงความน่ากลัวของป่าภูนางงำผู้คนแถวนั้นยังคงให้ความเคารพแก่ป่าแห่งนี้เสมอมา